ชาวบ้านที่จังหวัดขอนแก่นบุกไปศาลากลางเลยนะครับเพื่อทวงถามเงินเยียวยาชาวบ้านบอกว่าเจอน้ำท่วมตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 64 จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้เงินเยียวยาสักบาทครับ ชาวบ้านจังหวัดขอนแก่นกว่า 30 คนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมเมื่อปี 64 บุกศาลากลางเพื่อติดตามทวงถามเงินเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่เคยรับปากกับชาวบ้านเอาไว้เมื่อครั้งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายในพื้นที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น แต่จนถึงตอนนี้ผ่านมากว่า 6 เดือนแล้วชาวบ้านก็ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาแม้แต่บาทเดียว โดยทางจังหวัดขอนแก่นชี้แจงว่าสำรวจความเสียหายเรียบร้อยแล้วแต่เกิดความล่าช้าในระบบราชการเพราะการเบิกจ่ายจะต้องมีความถูกต้องแม่นยำก็เลยทำให้ค่อนข้างช้า ซึ่งทางจังหวัดจะรับเรื่องและเร่งดำเนินการช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปครับ